การมาของ Hero World ของคนนี้ที่ว่าเราจะสุ่มได้อะไร เออเมื่อของทุกอย่างถูกทำลายจากการโจมตีของการ์ดนี้ครับ stand การ์ดนี้ โอ้โห สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ วันนี้เรากลับมากับการรีวิว Buddyfight นะครับที่เป็น Ultimate Booster คือ Ultimate Booster เนี่ยมันต้องพูดว่าเป็นชุดการ์ดเสริมแบบแบบ super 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 พิเศษนะครับ เพราะว่ามันชื่อว่า Ultimate นั่นเอง <laughs> นะ ทีนี้เนี่ยมันแตกต่างจาก booster ธรรมดาอย่างไงนะครับ คืออย่างแรกคือเรื่องของราคานั่นเองนะครับ แล้วก็ความเก่งกาจของการ์ดในชุดเนี่ยคือ เรียกว่ามันมักจะชอบมีการ์ดที่เป็นเออออกมาเป็นสายใหม่มาตลอด แล้วก็ทุกครั้งที่มันออกมาเนี่ย มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ meta ในการแข่งขันนะครับ ซึ่งกล่องนี้เองก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันกับการมาของ Hero World ของคนนี้นั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมหน้านี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กล่องนี้เนี่ยมันจะมีของเสริมที่ให้เรากลับมาได้หายคิดถึง ไม่ว่าจะเป็นบอลดราก้อนที่อยู่หน้ากล่อง หรือว่าดรัมที่เป็นห้าเขาหรือแม้แต่ว่าจักรพรรดิสายฟ้าของบัสเองก็ตามนะครับอ่ะไม่ต้องรอช้าเนาะเดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แกะออกมาครับผมข้างในก็จะเป็นตัว deck มาเลยนะครับ ก็จะไม่มีสนงสนามอะไรมาให้ด้วยแล้วนะนะครับ แล้วก็การ์ดนี่ก็มีประมาณนี้มีให้มากี่ใบเอง มีให้มาทั้งหมด สามสิบเก้า ใบนะครับ แล้วก็ข้างหลังกล่องจะเป็นการ์ดสุ่มสุดสวยงามนะครับหนึ่งแบบหนึ่งใบดูซิว่าเราจะสุ่มได้อะไร เอาล่ะ อะไรก็ได้แต่กรอบทองก็ดีนะครับ ถึงมันไม่มีอะไรที่เราเล่นเลยก็ตามในเด็กนี้ แต่ว่าการได้กรอบทองมันก็เป็นศักดิ์ศรีของช่องเรานะครับหนึ่งสองสามชุบเอ้ยฮ่าเรือรบยอดมิตรภาพซัตสึกินะครับผม โอ้โห นี่กรอบทองศักดิ์ศรีของเรามันไม่ได้รบหายแล้วนะครับอ่ะเออไหนๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะว่า ในกล่องนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่ากรอบทองไปไหนบ้างนะครับ ที่เราจะสุ่มได้ เริ่มจากบัดดี้แรงก่อน นี่ ถึงเขาจะไม่ได้เขียนว่า บี อาร์ แล้วก็ตามแต่เราจะขอเรียกว่าเป็นบัดดี้แรงแล้วกันนะครับ กับ Mirror Hero J Gem Code Origin Cloak นั่นแหละครับผม นั่นคือเออ meta หน้าใหม่ของกล่องนี้นั่นเอง ก็จะมีแค่นี้หนึ่งแบบเลยนะครับ แล้วก็นี่อีกใบนี้เป็นบัดดี้แรงนะครับ เมื่อกี้ผมพูดเป็นหนึ่งแบบทำไมมีสองใบนะครับอ่ะก็จะเป็นราชามังกรห้าขาวสูงเทียมฟ้ามุเกนรัมนะครับผมสองใบที่เป็นบัดดี้แลนะครับ แล้วก็จะมีกรอบทองอีกทั้งหมดสี่ใบก็คือเป็นมุเกนดำที่มาพร้อมกับกาโอสุดหล่อเท่คนนี้นะครับ แล้วก็ซัตสึกินะครับผมแล้วก็คุณเคียวยะก็มา แต่ว่าในกล่องนี้ไม่มีคุณเคียวยะนะครับ คุณเคียวยะจะไปอยู่อีกกล่องนึงก็คือโต๊ะกล่องขีดสองนั่นเองนี่นี่นี่ แล้วก็ Origin Cloak นะครับ กับ Mirror Hero ของเราก็เป็นในกล่องนี้เออแต่สองใบนี้เนี่ยมันไม่มีในกล่องนี้นะมันจะไปอยู่ในกล่องขีดสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกล่องนี้ครับมันก็จะ หมายความว่าไม่มีนี่คือหมายความว่าไม่มีตัวธรรมดาในกล่องนี้แต่ว่าสุ่มหลังกล่องคือมันสุ่มเหมือนกันหมดนะ ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าจะได้อะไร อย่างผมนี่ก็จะโชคดีได้ใบนี้มาเลยนะครับเออ กล่องนี้แบ่งเป็นสอง world ใหญ่ด้วยกันนะครับก็เป็น Dragon World แล้วก็ Hero World ของเรานั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเขามี flag มาให้ทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะจะเริ่มต้นเล่น ทั้งสอง world นี้กล่องนี้ ก็สามารถทำได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดซื้อสี่กล่องเนี่ยมันก็ สามารถอะอย่างฮีโร่เนี่ยซื้อสี่กล่องเนี่ยเล่นเล่นแบบจัด deck ได้เลยแหละแต่ว่าแนะนำว่าสุดท้ายมันก็จะต้องไปหาของเก่ามานิดหน่อยนะ แต่ว่า Dragon เนี่ยก็จะเป็นแบบของเสริมซะเป็นส่วนใหญ่พูดอย่างนี้ดีกว่า ยังไม่พร้อมเอาไปเล่นนะครับอาจจะต้องแบบอย่างห้าเขาอาจจะไปซื้อเอ่อ fighter deck ก็ได้นะเออแต่เดี๋ยววันนี้ก็มีฮีโร่นี่แอบบอกว่าเดี๋ยวมี fighter deck กำลังจะมานะครับในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเอง อ๋อแล้วก็นี่เลย พรแห่งสุริยันนะครับ มีมาให้ด้วยหนึ่งใบซึ่งไอพรสุริยันเนี่ยมีทั้งสองกล่องนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมีกล่องนี้กล่องนึงไม่มีพรสุริยันแย่แล้วสิมีให้ทั้งสองกล่องครับไม่ต้องห่วง อ่ะ เราเริ่มจากอะไรดี generic เลยแล้วกันนะมีแค่ใบเดียวนะครับรีวิวซะหน่อย มันดียังไงล่ะใบเนี้ย คือความสามารถคือเขาบอกว่าเลือกหนึ่งอย่างจากด้านล่างนะครับอันแรกคือจนจบ turn นี้นะ life เราเนี่ยจะไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถของการคู่แข่งนะครับในยุคสมัยที่มีการยิง life กันมากมายขนาดนี้นี่คือเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็อันที่สองคือเลือกการ์ดบนสนามของเราหนึ่งใบเนี่ยจบ turn นี้นะครับการนั้นไม่สามารถถูกทำลายนำออกนอกสนามนำกลับเข้ากองการ์ดแล้วก็ส่งการ์ดนั้นไม่ถูกลดลงหรือว่านำกลับเข้ากองได้ตามด้วยความสามารถคู่แข่งนะครับ มันช่างเหมาะอะไรกับการที่สมัยนี้เออะไรก็เตะกลับใต้กองยกเลิกความสามารถนู่นนี่นั่นนะครับ สุดยอดชั้นเยี่ยมครับกับพรแห่งสุริยันนะครับใบนี้เรียกว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซื้อเป็น deck เนี่ยก็ต้องหาติดไม้ติดมือกันไปแหละนะใบนี้นะ ต่อไปครับ เอาอะไรดีเอา Dragon หลายเล็กได้เอาเอาฮีโร่ก่อนดีกว่าอ่ะนะครับผม ฮีโร่ World นะครับนี่เราสามารถใช้การฮีโร่แล้วก็ generic ได้นะครับให้เป็นธงนี้สวยงามมากๆเลยนะ กับใบแรกของเรากับ Mirror Hero J Gem Clone Origin Cloak นะครับผม นี่ Mirror Hero Mukuro Infinity Death Crest นะครับนี่ ส่วนใหญ่ก็มันจะให้มาอย่างละหนึ่งใบนะครับเนื่องจากเป็น booster แต่อาจจะมีแบบใบพิเศษสองสามใบที่อาจจะให้มาสองใบซึ่งในกล่องนี้มีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่ผ่านมามันเคยมีแล้วว่ากล่องนี้ไม่น่ามีมั้งถ้าดูคร่าวๆนะครับ Mirror Hero หน้ากาก Vintage เบดเฟรซิลนี่อะไรวะเนี่ยหน้ากากเบสเซอร์ฟริวฉันจะปกป้องดอกกุหลาบงามดอกนี้เองนะครับ เป็น monster ไม้ตายนะครับ ต้องบอกว่าทุกใบ <laughs> monster ไม้ตายนะครับ Mirror Hero ไกเกรนเดอร์ไกเกนเดอร์คิกนะครับผม Mirror Hero Netman Burst Traffic Buster นะครับ Mirror Hero Guardian The End Over นะครับ Mirror Hero Rampage Sonic Buster Knuckle นะครับ หรือว่ากาโอใส่เกราะของเรานั่นเองนะครับ เป็นใบที่เก่งมากๆเลยนะครับ เหมาะกับการไปใช้กับแจ็คในอนาคตได้ด้วยนั่นเนี่ย อ่ะ Mirror Hero กัปตันเอเชอร์แอนเซอร์เควสันนะครับผม อ่ะ Mirror Hero นะครับ Either As Formula I Formula นะครับ แล้วก็เวทมนต์ก็จะมี Mirror Hero Assemble Hero Mirror Effect Assist Guard นะครับผม Mirror Effect to Draw Extra นะครับ อีกหนึ่งใบที่ยอดเยี่ยม Mirror Effect Finish Rose Extra นะครับผม Mirror Effect Reject Flag นะครับผม Mirror Effect Mirror Shield แล้วก็ Mirror Effect The Future นี่โอ้โห เรียกว่า Hero World ชุดนี้เนี่ยมันแบบว่าโอ้โหซูเปอร์ฮีโร่มากๆเลย หน้าตาก็เท่หล่อเหลานะครับอ่ะทีนี้นะครับเราก็จะขอเปิดช่วงใหม่ในการรีวิวครับ นั่นคือ สาม ใบที่น่าสนใจนั่นเองนะครับ เนื่องจาก booster มีจำนวนที่เยอะมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอเลือกสัก สาม ใบแล้วกันนะครับ มาทำการดูความสามารถให้ท่านผู้ชมดูครับ ซึ่งเราจะเลือกจากอย่างอันดับแรกนะครับ คือความสามารถหน้าตาแล้วก็ <laughs> เออความสามารถแล้วก็รูปแบบ art นั่นแหละนะครับผม ซึ่งจริงๆมันมีตัวที่ต้องบอกว่ามันมีตัวที่มันมีตัวที่เก่งมากกว่านี้เราอาจจะไม่เลือกมานะครับเราจะเลือกมาแค่สามใบที่คิดว่าที่สุดนะครับ แล้วก็มันเป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะ อาจจะแบบอาจจะเราจากความเห็นไม่ตรงกันก็ได้แต่ว่า ผมคิดว่าเออมันมันน่าสนใจอ่ะเออแล้วกันนะครับ โอเคครับ เข้าช่วงสามใบที่น่าสนใจ ใบแรกของเรากับ Mirror Effect The Future นะครับเขาบอกว่าร่ายการนี้ได้ในใน Final Phase ของเรานะครับ คือเคาน์เตอร์ดูการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราสี่ใบ แล้วก็นำ monster ยอดนักรบนะครับที่มีชื่อแตกต่างกันเนี่ยกี่ใบก็ได้นะครับ ขึ้นมือแล้วก็นำการ์ดที่เหลือเข้าสู่ช่อง gauge นะครับ Mirror Effect The Future เนี่ยสามารถใช้ได้ หนึ่ง ครั้งและหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับ มันเป็นใบฟาร์มที่แบบผมอ่านความสามารถแล้วมันเก่งมากอะ่ะ จริงๆแบบมีอีกใบหนึ่งนะครับมีอย่างอันเนี้ยตัด phase นะครับ ของดีนะครับ แต่แต่มันไม่ได้แค่มันเลือกแค่สามใบอ่ะเออนะครับ อ่า แล้วก็ใบนี้เนี่ย จะบอกว่าไม่เก่งก็ไม่ได้นะ key หลักของ deck เราเลยนะครับ กับ Mirror Hero J Gem Clone Origin Cloak ของเรานี่เอง call cost จ่ายสาม gauge นะครับ เขาบอกว่าการที่เรา transform อยู่ทุกใบไม่สามารถถูกทำลายนำกลับขึ้นมือไม่ถูกยกเลิกความสามารถด้วยความสามารถของการคู่แข่งได้นะครับ แล้วก็ขณะที่เรา transform เนี่ยด้วยการนี้เราสามารถ Impact Transform ได้ turn ละสองครั้งนะครับ แล้วก็สามารถสวมใส่ยอดนักรบที่ไม่มีคำว่าเจมโคนในชื่อการ์ดได้อีกหนึ่งใบ ก็คือปกติเราจะแปลงร่างได้แค่ใบเดียวใช่ไหมเพราะติดใบนี้ก็จะมีติดใบนี้ แล้วก็สามารถติดอีกใบนึงได้นะครับอ้าวเห็นใบต่อใบซะแล้วความสามารถเคาน์เตอร์นะครับ Active ขณะที่เรา transform ด้วยการนี้ครับ เลือกยอดนักรบที่มีไซส์ไม่เกิน สอง จากบนมือเราไม่เกินหนึ่งใบครับ Impact Transform ไม่ต้องจ่าย cost แล้วก็เมื่อจบ turn นี้นะครับนำการ์ดเอ่อนำการ์ดนำบนสนามกลับขึ้นมือความสามารถที่ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อ turn นะครับความสามารถต่อไปเป็นเอ่อ Triple Attack แล้วก็ Impact Transform คือจ่ายสอง gauge นะครับอ่ะต่อไปกับ Mirror Hero Rampage Sonic Blaster Knuckle นะครับ call cost เขาบอกว่าจ่ายหนึ่ง gauge เนาะแล้วก็หากคู่แข่งไม่มี monster อยู่บนสนามในการนี้รับ critical บวกสามแล้วก็เขาบอกว่าหากเรา transform ด้วยการ์ดนี้นะครับหรือว่าเรามีการ์ดที่มีคำว่าเจมโคนในชื่อการ์ดอยู่บนสนามนะครับแต่ระหว่างการต่อสู้นะครับที่ฮีโร่หรือว่ายอดนักรบเนี่ยคือมันได้ทั้งเอ่อฮีโร่ก็ได้หรือว่ายอดนักรบก็ได้นะครับซึ่งฮีโร่เนี่ยมันจะเป็นสายแบบเก่าๆที่เคยออกมาก่อนอันนี้แล้วเนาะทำการโจมตี monster คู่แข่งนะคู่แข่งยังไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้โอ้โหมันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะในยุคสมัยที่เคาน์เตอร์แม่งรุนแรงมากครับสำหรับสมัยนี้แล้วก็เมื่อ monster ที่คู่แข่งเอ่อเมื่อของคู่แข่งถูกทำลายจากการโจมตีของการ์ดนี้ครับ stand การ์ดนี้โอ้โหแล้วก็มีความสามารถ penetrate Impact Transform นะครับอืม Impact Transform ก็คือจ่ายสอง gauge นั่นเองหมื่นห้าสาม critical สามพันนะครับโอ้โหต่อไปจะเป็น Dragon World กันบ้างครับผมต้องบอกว่ากล่องนี้เนี่ยอย่างที่พูดไปต้นคลิปคือมีเสริมทั้งสามสายเลยจักรพรรดิก็มีบาลก็มีแล้วก็เอ่อดรัมก็มีแต่ว่าจะดำจะเป็นดรัมของห้าเขานะครับที่จริงดรัมเขาก็ไปอยู่ของห้าเขาของเขานานแล้วแหละนะอ่ะมีธงนะครับต่อไปเป็นเทพสุริยันสูงเทียมฟ้าบาลดราก้อนนะครับราชันมังกรห้าเขาสูงเทียมฟ้านะครับมุเกนดรัมนะครับแล้วก็ผู้พิชิตสูงเทียมฟ้าของเรานะครับบัสเดอะอินฟินิตี้นะครับมังกรอัศวินหน้าเขามิซารุ เอส ดี มือขวาของราชาผู้พิชิตนะครับเซนโฮดี้ไรนิ่งเฟนเซอร์นะครับถ้าจำไม่ผิดมันก็คือจีบีแพนด้าใช่ไหมนะอ่ะอัศวินแห่งสายฟ้า Thunder Halberd นะครับผมอัศวินมังกรห้าขาวฟาโด เอช ดี ไข่แห่งสุริยันบอลดราก้อนชื่อมันคล้องจองดีจังเลยอ่ะบันดากอนบันซอเซอร์อินฟินิตี้สไตร์นะครับผมนี่นี่นี่โอ้โหดราก้อนฟอร์สกระสุนสุริยันนะครับผมดาบราชาวิชิสถานสวรรค์แร็กซัมบานะครับดาบคู่ห้าเขาเขี้ยวราชาจักรพรรดิบัดดี้แกรนดีสนะครับอ่าบัดดี้แกรนดีสนี่มีทั้งในกล่องนี้นะครับแล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็มีเหมือนกันเนาะ Thunder X Awake นะครับผม ดาโกไฟห้าเขาปะทุเดือดนะครับผม แล้วก็เพลงดาบแห่งห้าเขากระบวนท่าเพลิงคาม Sunshine Power Charge มังกรภักดีเฟลแฟงดราก้อนนะครับ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เออ reprint มาให้มั้งนะ ใช่ใช่จำได้ reprint มาให้นะครับ ใบนี้เคยเคยออกมาเมื่อนานแล้ว มันดีมากเลยนะหนึ่งใบ แล้วก็เบาจะพยายามเบา มันมาเป็นการ์ดดีจาก เอ็กซ์ สอง เอส พี นะครับ ก็เป็นอีกสองใบที่สำหรับคนที่เล่นเออมังกรสุริยันเนี่ยก็น่าจะต้องเก็บเนาะ ต่อไปครับสามใบที่น่าสนใจจาก Dragon World อ่ะเปิดมาขนาดนี้สำหรับกล่องนี้ผมคงจะให้สามใบเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับถึงจะอยากได้ใบอื่นก็ตามแต่ว่าอยากให้มันครบทีมอ่ะนั่นก็คือ สามใบนี้นั่นเองครับกับ เบลบัสแล้วก็ดรัมนั่นเองโอ้โห ทีนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าผมเลือกใบใดใบหนึ่งอ่ะมันจะแบบว่าผมคิดว่าต้องมีแฟนคลับของสักสายหนึ่งอ่ะเสียใจแน่เลยแล้วก็ art แต่ละใบเนี่ยบอกว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ สำหรับเออสามผู้พิชิตเทียมฟ้านะครับ เริ่มกับใบแรกที่เป็นใบฟลอยหน้ากล่องด้วยนะครับ เขาบอกว่า call cost จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ส่งการนี้เนาะก็คือเขาใช้การ์ดทั่วไปแหละอ่ะเคาน์เตอร์นะครับเขาบอกว่าเบาสุดยอดไปเลยเบาเออ call monster size สองหรือสูงกว่าที่มีคำว่าบาลดากอนหรือว่าบาลโซเลเนี่ยชื่อการ์ดจากช่อง drop เราหนึ่งใบวางทับการ์ดนี้โดยไม่ต้องจ่ายค่า call cost นะครับแล้วก็เราสามารถใช้ไอ้เบาสุดยอดไปเลยเบาเนี่ยได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn แล้วก็ ความเสียหายจากความสามารถของ monster มังกรสุริยันที่มีการ์ดนี้ใน soul นะครับจะไม่สามารถถูกลดได้นะครับอืม มี penetrate แล้วก็ soulguard นะครับ ราชามังกรห้าขาวสูงเทียมฟ้ามุเกนรัมนะครับเป็น Omni Lord เนาะก็คือใส่ใน flag ไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใส่ใน flag ใส่ได้แค่หนึ่งใบนะครับ call cost ก็คือจ่ายสอง gauge แล้วก็นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราสองใบเข้า soul นะครับ เขาบอกเมื่อพลังชีวิตของเราได้รับความเสียหายใช่ไหมทำลายการ์ดบนสนามของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับก็ concept เดิมของห้าเขาของดำนะแล้วก็ เมื่อการนี้ทำการ link attack ครับ กับเรานะก็คือ link attack กับเราคือ link attack กับ item มานะครับ เออ การโจมตีนั้นไม่สามารถถูกยกเลิกได้แล้วก็ความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้นะครับผม แล้วก็สายสัมพันธ์อันเหนียวแน่นนะครับเมื่อพลังชีวิตของเราจะกลายเป็นศูนย์นะสามารถถอด soul หนึ่งใบจากการนี้หากทับนะพลังชีวิตเราจะกลายเป็นหนึ่งเนาะ มี penetrate double attack soulguard แล้วก็มี counter attack ด้วยนะครับ ต่อไปกับ ราชามังกรผู้พิชิตสูงทีมฟ้า Bus the Infinity นะครับ call cost เขาบอกว่านำ monster กองทัพจากบัสสายฟ้าในบนสนามเราหนึ่งใบเข้าสู่การนี้แล้วก็จ่ายสอง gauge เนาะ เคาน์เตอร์นะครับ active หากใน turn นี้นะครับเราสั่งการ์ดของเราโจมตีสามครั้งหรือว่ามากกว่านะเราสามารถ call การ์ดนี้จากบนมือวางทับ monster กองทัพจากพระสายฟ้าบนสนามเราหนึ่งใบโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ แล้วก็เมื่อการนี้โจมตีใช่ไหมหากในช่อง drop ของเรามี monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าในที่มีชื่อต่างกันสามใบหรือว่ามากกว่านะครับ ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสองใบจากนั้นเนี่ยหากเรามีหกใบหรือมากกว่านะครับสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งสองหน่วยมี triple attack แล้วก็ soulguard นะครับ สามใบนี้แหละ ดุดันนะครับสามใบ สามสไตล์นะใครเป็นแฟนคลับของ คนไหนเนี่ยก็สามารถซื้อไปเสริมกันได้นะแต่ว่าบัสบอกว่าเร็วๆนี้จะมีสายที่แบบดุดันของเขามานะครับอ่ะ หมดแล้วครับผมสำหรับกล่องนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างโดดเด่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นของ Dragon World หรือว่า Hero ก็ตามนะครับแต่ว่า Hero อาจจะโดดเด่นมากกว่านิดนึงเพราะว่ามันเป็นการเปิดตัวสายใหม่แถมเป็นอะไรที่บอกว่าเป็น meta สุดๆด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกล่องนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่ากล่องนี้นะครับวางจำหน่ายแล้วตามร้านค้าทั่วไปนะสามารถไปหาจับจองกันเป็นเจ้าของได้นะครับราคากล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสามารถซื้อออนไลน์ผ่านทางของเว็บของที่สันขายก็ได้นะครับหรือว่าแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็มีให้วางขายเช่นกันนะครับสามารถเลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นเลือกธรรมดาหรือว่าอยากจะแบบเลือกที่เขาแบบร้านค้าเขาทำกันแยกเบอร์มาแล้วอาจจะว่าเฮ้ยงบประมาณของเราแบบไม่เพียงพอเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถไปซื้อที่เขาแยกกันให้ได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 ้นะครับมีทางเลือกให้ท่านมากมายครับสำหรับกล่องนี้ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ